もしもし。
สวัสดีค่ะ Parian วันนี้นะคะ จะพาไปเรียนวิชาภาษาไทยกับหัวข้อคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยค่ะ ปัจจุบันนะคะเรามีการใช้ภาษาต่างประเทศเนี่ยปะปนไปกับภาษาไทยเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำทับศัพท์แทนคำศัพท์ภาษาไทย หรือการใช้ภาษาอังกฤษไปเลยนะคะ ปนกับภาษาไทยในประโยคเดียวกัน เพื่อให้คำคำนั้นเนี่ยมันเข้าใจได้ง่ายขึ้น สั้นกระชับแล้วก็เข้าใจถึงได้ถึงใจความมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ว่าในปัจจุบันเนี่ยเรามีการใช้ภาษาต่างประเทศเข้ามาในชีวิตประจำวันมากน้อยแค่ไหนนะคะ ครูก็จะพาไปดูก่อนว่าภาษาไทยที่เป็นคำไทยแท้เนี่ยมีลักษณะยังไงนะคะ หลักๆก็จะมีอยู่ด้วยกัน 5 อย่างค่ะ อย่างที่ 1 ภาษาไทยจะเป็นคำพยางค์เดียวนะคะ แค่พยางค์เดียวยกตัวอย่างเช่นพ่อหรือแม่นะคะ 2 ภาษาไทยจะไม่มีตัวการันค่ะ คำไหนก็ตามที่เราเจอตัวการันในคำนั้นๆ ให้เราคิดเอาไว้เลยนะคะว่านั่นไม่ใช่คำไทยแท้ค่ะ 3 คำไทยแท้จะต้องสะกดให้ตรงกับตัวมาตราตัวสะกด ตรงกับตัวมาตราตัวสะกดคืออะไร ยกตัวอย่างเช่นแม่กดนะคะ แม่กดสะกดด้วยดอเด็ก แต่ในมาตราแม่กดเนี่ยมีพยัญชนะตัวอื่นอีกมากมายนะคะ ที่สามารถสะกดแล้วออกเสียงดอเด็กเช่นเดียวกัน แต่อันนั้นเราจะไม่เรียกว่าตรงตามมาตรานะคะ ถ้าตรงตามมาตราก็ดูว่าแม่นั้นสะกดหลักๆด้วยตัวอะไร เช่นแม่กด สะกดด้วยดอเด็กนะคะ อันนี้ก็จะตรงตามมาตราเนาะ แม่กบสะกดด้วยบอใบไม้นะคะ แม่กลสะกดด้วยนอหนูนะคะ แม่กกสะกดด้วยกอไก่ ถึงแม้ว่าเขาจะมีพยัญชนะอื่นๆที่อยู่ในมาตราของตัวเอง แต่ถ้ามันไม่ตรงตัวนะคะ เราก็จะถือว่าสะกดไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ การใช้รูปแล้วก็เสียงวรรณยุกต์เนาะ เพื่อให้ได้ความหมายมากยิ่งขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าป่ากับคำว่าป้า เห็นไหมคะ มีการใช้เสียงวรรณยุกต์เข้ามาปา ป่า ป้า นะคะ ใช้เสียงวรรณยุกต์เข้ามาเพื่อเพิ่มความหมายให้กับคำเหล่านั้นนั่นเองค่ะ และสุดท้ายคำไทยแท้ที่ออกเสียงว่าไอ นะคะ แล้วใช้สระไอไม้ม้วนนะคะ ไม้ม้วนนะ จะเป็นคำไทยแท้ค่ะอ่ะ ตามตัวอย่างที่คุณครูมีให้เนาะ ก็เช่นคำว่ากบสะกดด้วยบอใบไม้นะคะ ก็จะเป็นตรงตามมาตราก็คือมาตราแม่กบนั่นเองนะคะ อ่ะหรือคำว่าเสือ เสือ เสื้อคำเหล่านี้นะคะ เขียนเหมือนกันแต่แตกต่างกันที่วรรณยุกต์นะคะ การใช้เสียงเข้ามาช่วย เพื่อที่จะให้ความหมายเนี่ยมันแตกต่างกันออกไปนะคะ หรือคำสุดท้ายคำว่าใหญ่คำนี้อ่านว่าอ่านออกเสียงไอนะคะ และใช้สระไอไม้ม้วน แต่ถ้าเป็นตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นออกเสียงไอธรรมดา หรือออกเสียงไอแล้วเขียนสระไอไม้มลายนะคะ พวกนี้เนี่ยจะไม่นับเป็นคำไทยแท้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันบ้างนะคะ ว่าคำภาษาอังกฤษที่มีใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะ มีประเภทไหนบ้าง ประเภทแรกเลยนะคะ ก็คือการใช้คำทับศัพท์ ยกตัวอย่างเช่นฟุตบอลนะคะฟุตบอลบาสเกตบอลนะคะเทนนิส พวกนี้เนี่ยเป็นการใช้คำทับศัพท์ภาษาอังกฤษมาใช้แทนคำไทยนะคะ ไม่ได้มีการบัญญัติคำไทยขึ้นมาเนาะสองนะคะ การใช้คำไทยบัญญัติขึ้นมาแทนคำภาษาอังกฤษค่ะอ่ะยกตัวอย่างเช่นคำว่าพันธุกรรมนะคะ พันธุกรรมเนี่ยเป็นคำไทยเนาะที่บัญญัติขึ้นมาแทนคำภาษาอังกฤษก็คือคำว่า genetic จริงๆแล้วมีอีกหลายคำนะคะ นี่ครูยกตัวอย่างมาแค่อย่างละคำเองคำที่3นะคะคำเราใช้คำภาษาอังกฤษทั้งที่มันมีคำไทยบัญญัติเอาไว้อยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นคำว่ากราฟนะคะคำว่ากราฟ ถ้าเราพูดคำว่ากราฟเนี่ยหลาย ๆ คนนะคะ จะเข้าใจตรงกันว่ามันก็คือลักษณะของการแสดงกราฟเป็นแท่งเป็นเส้นเป็นวงกลมเนาะแต่ภาษาไทยเราจะใช้คำว่าแผนภูมินะคะ หรือคำว่ารถเมล์รถเมล์นะคะ เราพูดกันติดปากว่ารถเมล์แต่จริง ๆ แล้วรถเมล์เนี่ยมีการบัญญัติคำภาษาไทยเอาไว้ก็คือ รถรับจ้างประจำทางนั่นเองค่ะ สุดท้ายการใช้ตัวย่อหรือว่าการตัดคำต้นนะคะมาใช้ยกตัวอย่างเช่นทีวีปัจจุบันเราจะได้ยินคำว่าทีวีบ่อย ซึ่งทีวีเนี่ยย่อมาจากคำว่า television นะคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษและในภาษาไทยถูกบัญญัติไว้ด้วยคำว่าโทรทัศน์นั่นเองค่ะ ยังมีอีกหลายคำนะที่เรามีการเอามาใช้ในภาษาไทยปะปนไปกับภาษาไทยเยอะมากนะคะ นอกจากภาษาอังกฤษแล้วก็ยังมีภาษาอื่นนะคะ ที่เราเห็นได้บ่อยก็อย่างเช่นภาษาจีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะคำว่าป้าป้าก็คือพ่อใช่ไหมคำว่าเกาเหลานะคะคำว่าเข่งเข่งนี่คือแทนลักษณะตะกร้าขนาดใหญ่ใช่ไหมคะซินแสซินแสก็คือถ้าพูดเข้าใจง่ายๆ ก็คือเหมือนหมอดูเนาะแล้วก็มีคำว่าก๊กก๊กเหล่าพวกนี้ก็จะหมายถึงคำว่าพวกคำว่ากลุ่มนะคะ กลุ่มคนเนาะหรืออังโลอังโลรู้จักไหมคะอังโลเนี่ยแทนลักษณะของเตาเตาที่เป็นเตาถ่านนะคะ เตาถ่านเราจะเรียกว่าอังโล นะคะ ยังมีอีกหลาย ๆคำเลยที่ครูเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินมาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ เป็นโต๊ะ พวกนี้ก็เป็นคำที่ได้มาจากภาษาจีนเหมือนกันนะคะอ่ะใครที่เคยได้ยินคำไหนบ้างนอกเหนือจากคำที่คุณครูยกตัวอย่าง หรือใครเคยเห็นคำไทยคำไหนนอกเหนือจากคำที่คุณครูยกตัวอย่าง สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปเลยนะคะสำหรับคลิปต่อไปเนี่ยคุณครูจะทำเรื่องอะไรมาให้ดู หรือว่าจะพาไปเรียนในเรื่องอะไรนะคะ ก็ติดตามกันได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ